สุดอาลัยพี่สุชาติในภาพยนตร์ฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ จากไปด้วยอาการสงบค่ะนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการสูญเสียนะคะสำหรับหนึ่งคนในวงการภาพยนตร์ไทย เมื่อล่าสุดนี้ค่ะรายงานทางด้านของเต๋อนวพล ผู้กำกับฝีมือดีจาก จี ดี เอช แจ้งข่าวว่าพี่สุชาติแห่งภาพยนตร์ฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ เสียชีวิตไปประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ ซึ่งตนเองนั้นก็เพิ่งจะมาทราบข่าวก็เลยมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบไปพร้อมๆกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ โดยทางด้านของคุณเต๋อได้มีการบอกเอาไว้ว่า อาร์ ไอ พี พี่สุชาติแห่งฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ วันนี้เพิ่งทราบข่าวการจากไปของพี่เพชร ที่รับบทโดยพี่สุชาติ ซึ่งด้วยความที่เราไม่ได้เจอกันนาน ประกอบกับพี่เพชรปกติทำงานเป็นพ่อครัว ในกองถ่ายต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้ประจำที่ใดที่หนึ่ง กว่าข่าวจะมาถึงผมก็ล่วงเลยมาเป็นอาทิตย์ ขอบคุณน้องเปียวชนาทิพย์ผู้กำกับที่เทคแจ้งมาให้ทราบนะครับ อาจจะมาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ช้ากว่าคนอื่นไปหน่อยต้องขออภัยด้วย ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่สุชาติด้วยค่ะ